สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 10 ตุลาคม 2564 นะครับ เวลาประมาณ 7 นาฬิกา 1 โมงเช้านี่พี่น้อง ตื่นสวยก็เลยมาถ่ายสวยพี่น้อง มาเบิ่งลูกอ๊อดที่เอาลงเมื่อวานนี่ เขาให้เขากินเหยื่อพี่น้อง ใส่ได้บ่พี่น้อง ใส่ได้บ่ เบิ่ง อันถ่ายแค่บ่อเดียวเด้อพี่น้อง อีกสองบ่อบ่ถ่ายก็คล้ายๆ กันนี่แหละ ลอยๆ มากินเหยื่อดีๆ พี่น้อง เห็นบ่ มันอยู่ใกล้บ่เห็น เอาเบิ่งอยู่ใกล้ค่อยเห็นนี่นะครับ ให้เหยื่อก็ให้บ่ทันหลายดอกพี่น้อง คันให้หลายเขาสิท้องอืดนะครับ ให้พอเขาอยู่ได้ ให้พอเขากินนะฮะ กินนิดๆ หน่อยๆ พอตัวละเม็ดสองเม็ดก็พอนะครับ เกินนั้นบ่ได้นะครับ เกินนั้นท้องอืดสิยาก เพราะว่าเขาปรับตัวใหม่นะครับ เมื่อวานน่ะก็ให้อาหารครั้งแรกนะครับ แล้วก็ให้ยาพร้อมกันท้องอืดเขานะครับ กันท้องอืดตั้งกระแตเวียนนะฮะ แต่ว่ามันบ่กระแตเวียนดอกลูกอ๊อดนะ ถ้าเป็นตัวลูกกบนะครับ เขามีแต่ท้องอืดอย่างเดียวนะครับ ตาขงตาขาวก็บ่มีดอก คือผมว่าบ่เห็นจักเทื่อแหม เห็นแต่ท้องอืด หงายท้องเปิ้นเดือนนะพี่น้อง อันนี้ 2 โลเด้พี่น้องในบ่อนี่ โอ้ย บ่น้อยดอก 2 โลพี่น้อง เบิ่งนะ เต็มเลย มันใหญ่ขึ้นมาบ่น้อยเด้นี่ มันเป็นแบบลักษณะนี้นะครับ ลากๆ อยู่นี่ มีแต่ปลามันลักกินเขานะครับ บ่อก็สะอาดนะ นี่เห็นบ่อสะอาดดีบ่พี่น้อง แต่ว่าบ่ออื่นบ่สะอาดเด้ บ่อเก่าบ่สะอาด ผมบ่ได้ขึ้นไปซัก หลังจากมื้อนั้น หลังจากผมจับกบมื้อนั้น ผมสิซักอยู่นะครับ นี่ดูบ่อ ลักษณะของบ่อที่สะอาดนะครับ กระชังที่สะอาด ใส่ด่างทับทิมซักเด้อพี่น้อง แล้วก็ไปตากแดดให้เขากรอบๆ แล้วก็แกะออก แล้วก็ด่างทับทิม แช่ด่างทับทิมลงไปนะครับ ให้เขาสะอาด ลูกอ๊อดจั่งค่อยปลอดภัยพี่น้อง ที่บ่มีเชื้อโรคเกาะอยู่ มันบ่มีเชื้อโรคเกาะอยู่ขอบฝั่งนะครับ อันนี้แหงมาเกาะใหม่ก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าเขาปรับตัวพร้อมกันกับลูกอ๊อดแล้วนะครับ เชื้อโรคก็สิมาพร้อมกัน เขาสิต่อสู้เชื้อโรคพร้อมกัน จบพร้อมกันนะครับ ให้เขากินอาหารในน้ำนี่แหละ น้ำนี่มันบ่อึดอาหารนะครับ พืชหลายๆ ข้างๆ สร้างอาหารมาไว้ให้ลูกอ๊อดโดยเฉพาะแล้วนะครับ เลี้ยงอิงธรรมชาตินะพี่น้อง หน้าหนาว นี่ แต่ว่าปลาหลายๆ ปลากุบกับกุบกับอยู่นะครับ นี่ สวยงามเลยพี่น้อง สวยงามเลยผมว่า <laughs> พี่น้องว่าสวยงามบ่ครับ สวยงามบ่ สวยงามอย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้อง นี่ ไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งใกล้ๆ นะครับ ใกล้ๆ กัน ได้ยินเสียงปลาสวบเหยื่อบ่พี่น้องพุ้นนะ กุบกับกุบกับพุ้นนะ เบ็ดมาหย่อนลงว่ากินเลย เพิ่นยามแล้ว บ่อยากกินเหยื่อแล้ว บ่อยากกินเบ็ดละปลา แต่กี้กินดีๆ ถิ่มลงปั๊บ กินปั๊บ มือถิ่มลงปั๊บเสยเลย ว่าเพิ่นฮู้จักว่าเบ็ด เรียนรู้นะครับ เรียนรู้การตัวรอดในธรรมชาติ อันนี้บ่อหนึ่งพี่น้อง อันนี้บ่อที่น็อกหลายๆนะ ที่ถ่ายรูปที่น็อกนะครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ด็อกเตอร์ว่า โอ้ มันสิไหวบ่ล่ะพ่อ ว่าซั่น ด็อกเตอร์ว่า คือน็อกหลายแต่พ่อ ว่าซั่นว่า ก็รอดอยู่เลยพี่น้อง เห็นมันลอยมากินเหยื่ออยู่ พูดแล้วบัดนี้ แบบเป็นโตมันสิฮู้ว่าไผเป็นไผนะครับ นี่เขากินเหยื่อเป็นแล้ว มุดขึ้นมุดลงแล้วพี่น้อง ส่วนหนึ่งอยู่ทางใต้เด้ ที่เขาเดี๋ยวมาเห็นเขาอยู่ทางใต้นะครับ ผมบ่เห็นผ่าลึกคักปานใด ผมเอาผ่าขึ้นมานี่สาม ผมเอาผ่าลงไปแค่หนึ่งส่วนนะครับ แบ่งสามส่วนนะครับ ผ่าผมให้ลงไปแค่หนึ่งส่วนนะครับ พอให้เขาตื้นๆ หน่อย อย่าเขาอยู่ลึกนะครับ เพราะเขาทัดตัวใหญ่ปานใด แต่ว่าก็สิอยู่จั่งซี้ตลอดไปแล้วว่า มันท้องมันลงคือเก่านะครับ มันก็สิลึกคือเก่าละ ส่ำนี้ก็ถือว่าลึกแล้วล่ะ เพราะว่าน้ำมันดีนะครับ เขามีเวลา เขาว่ายน้ำมันก็ตัวใหญ่เขา ผมบ่ต้องการตัวใหญ่ปานใดลูกอ๊อดนะครับ มันเลี้ยงยากตัวใหญ่ ตัวน้อยพอดี มันได้หลายตัวนะครับ ตัวใหญ่มันกินกันนะครับ ตัวใหญ่มันมากินตัวน้อย อยากให้เสมอกันนะครับ พี่น้อง เสมอกันนี่ดีเลยพี่น้อง มันบ่กินกันนะครับ มันกินกันบ่ลงนะครับ เนี่ย ทั้งพุ้นหลายเลยทั้งพุ้น บ่มีหงายท้องจักตัวนะครับ เพราะว่าเขาเดียสมอลีตั้งวันแล้วส่วนหนึ่ง ส่วนที่บ่แข็งแรงนะครับ คัดสายพันธุ์ตั้งวันแล้ว ดูนะ กระชังสะอาดพี่น้อง ดูกระชังก็สะอาด นี่ เห็นบ่นี่ นี่ บ่มีแนวเกาะเลยครับ มีแต่อาหารเกาะ นี่ เอา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะเนาะพี่น้อง ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้ด้วยครับ กดซับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ